สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้ก็นำชุดสำเร็จรูปมาให้ FC นั้นได้ชมนะคะ มีไซส์ใหญ่ด้วยนะคะ ใครชอบไซส์ไหนก็สามารถสอบถามได้ค่ะ นานๆก็จะมีชุดผ้าไหมมาให้ FC นั้นได้ชมนะคะ พร้อมส่งนะคะ งานวันนี้ก็มีไม่กี่ชิ้นงานนะคะ ราคาก็คงยังเท่าเดิมนะคะ 2,450 บาทนะคะ ทางร้านก็อาบน้ำยาแล้วก็ส่งฟรีนะคะ แต่ละชุดสวยนะคะ ใครชอบชิ้นไหนสอบถามมาทักทายได้ค่ะ ผ้าไหมใครใส่ก็สวยนะคะ ผ้าไหมในปัจจุบันเป็นผ้าไหมที่ใช้มาแล้วนะคะ ใส่แล้วก็จะนิ่มพลิ้ว สวมใส่สบายนะคะ ใส่แล้วสวยแน่นอนนะคะ ขอบคุณสำหรับ FC ที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ สอบถามได้ค่ะ ราคาเท่าเดิมนะคะ